มาบินกับเบนกันจ้า รอบนี้ก็คือไป 3 วันอีกแล้วนะคะทุกคน position นี้เป็น position ที่เบนชอบมากก็คือ beverage aisle นะคะ วันนี้เริ่มเลยค่ะจากเดนเวอร์ไปเบอร์ลิงตันนะคะ
วัน
ไปบ่อยมาก
ไป
ช่วง 3-4 เดือนนี้คือไปเบอร์ลิงตันบ่อยมาก เป็น flight ที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ
เป็น
3 ชั่วโมงนิดๆตอนจะลงที่เบอร์ลิงตันนะเครื่องแบบใกล้จะถึงพื้นดินแล้วอะเบนรู้สึกได้ถึงว่าเครื่องมันเชิดหน้าขึ้นอะคือเบนคุยกับแอร์คนหนึ่งเลยว่า
ตอน คือ เบน
we going up, we going up รู้สึกเลยว่าแบบเรากำลังขึ้นไปคืน
รู้
สรุปก็คือขึ้นไปคืนจริงๆเบนก็มาเดาๆกับแอร์คนหนึ่งว่าทำไมถึงลงไม่ได้นะทำไมถึงไม่ยอมจอดนะเบนก็เดาไปว่าเป็นลมหรือเปล่านะ ลมแรง หรือว่า low visibility สุดท้ายกัปตันก็ประกาศเนาะว่าเป็น weather นั่นแหละที่แบบทำให้ลงไม่ได้ก็ต้องขึ้น แล้วก็ไปวนแล้วก็มาลงใหม่ เราก็ลงอย่างปลอดภัยนะคะ จากนั้นเราก็บินจากเบอร์ลิงตันไปชิคาโกแล้วก็บินต่อจากชิคาโกมาโอมาฮาค่ะ โอมาฮาอยู่เนบราสกาเบนชอบเลโอเวอร์นี้มากเลยนะ เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็ไม่วุ่นวาย แล้วเบนก็มีเลโอเวอร์ที่นี่นะคะ 32 ชั่วโมง วันนี้คือไม่ได้ห่อกับข้าวอะไรมาเยอะแยะเลยค่ะ มื้อเช้าก็กินอาหารบนเครื่องบิน ส่วนมื้อเที่ยงก็กินผัดกะเพรา แล้วก็อาหารที่เป็น crew meal ของตัวเอง ส่วนมื้อเย็นกินเป็นมาม่าจ้า มาถึงโรงแรมเขามีคุกกี้ให้ด้วยแหละ แต่จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้นะ นี่ทุกคนดู ตอนที่เดินออกจากเครื่องบินเพื่อที่จะไปขึ้นรถไปโรงแรมเนี่ย เบนก็เดินตามกัปตันไปเนาะ นั่นคือครั้งแรกที่ได้เห็นกัปตันของ flight นี้ ก็คือเราบินกันมาแบบชั่วโมงนิดๆจากชิคาโกมาโอมาฮานะ เห็นแค่ข้างหลังกัปตัน เราเดินตามเขาใช่ปะโอ้โห ในใจคือแบบโอ้โหทำไมหล่อดูดีจังวะ กล้ามเป็นมัดๆ สูงหุ่นดี คือมันแบบว่าทำไมดู perfect จังเลยอะทำไมเราเพิ่งมาเจอกันเนี่ยแล้วเบนก็เดินตามเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เห็นหน้าเขาโอเค หน้าตาก็ธรรมดาไม่ได้หล่ออะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเอาหน้ามารวมกับหุ่นโอ้ ให้10เต็ม10เลยจ้า รู้สึกว่าอยากได้มาก